สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคีไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และในที่สุดก็มาสักทีกับ reaction ของเพลง Mayday Mayday นะ ซึ่งในวันนี้นะคะจะมาดูกับ เอ็ม วี เพลง Mayday Mayday ของหนุ่มๆวง Atlas แล้วก็ stage ล่าสุดของเพลงเพลงนี้นะคะ ในงาน Idol Exchange ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจาก เอ็ม วี กันก่อนเลย คือเห็นภาพหนุ่มๆแบบน่ารักน่ารักใน เอ็ม วี เพลงโลเลแล้ว มาดูแบบว่า fierce fierce ใน Mayday Mayday กันบ้างนะ โอเคไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม ตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนจะกรี๊ดจะได้ไม่เป็นลม โอเค เริ่มดูกันเลยค่ะ ว้าโอ้โหมิวออน พี่เจษภูมิไนท์โอพี่จู แล้วก็เออร์วิน มุ่งหน้าเข้าสู่แสงสว่างจ้า โอ้ beat หนัก
A T L A S to the beat. Mayday, mayday, mayday.
โอ้ ไอ ที แอล
We are shit like grenades.
เอ เอส to the beat
ระเบิดไฟนี่ตัวมันแรงจนเกินจะ manage.
โอ้ย
Rolling like I'm ready. Love it when I'm savage. Top of the food chain, you know I'm the villain.
เอา ซาเวจ พ่อเสือน้อยซาเวจ
ที่อยากจะขวางเส้นทางที่เราเดินที่อยากจะรู้ว่า make sure that you learn Haters gone hate now that it's my turn.
โอ้วิน
Killing the heat แต่ไป flow ไปเป็น mission ไม่มีพัก that's ambition ไรทางจะดับร้อนเกินไปที่จะดับ wow.
โอ้พี่เจ็ด พี่เจ็ดกับเครื่องบินเจ็ต
Hands up in the sky, we
โอ้ ยกมือเลยภูมิ
A T L S we on the grind, yeah. ไฟมันยังไม่ดับยังไม่ได้ yeah.
ออกนอกจักรวาลแล้วตอนนี้ โอ้โอ้ยแท็กแท็กแท็กเฮ้ยแท็กเฟียเฟียแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย Mayday Mayday เนี่ย บอกตัวเองเนี่ย Mayday Mayday
Wow, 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 wow. Money go gym, but I see that's me now. Making it big, spit rhymes so wow.
โอ้มิออนมิออน
From the bottom we gon' climb out ทางยังอีกไกล we go higher.
โอ้ภูมิ ผมทองแฮะ
Time is ticking now, but you know I'm the one who decide. Yeah, I'ma make it rain. Come get a taste.
โอ้
Yeah.
Kill it every day. Ooh, we keep on bouncing and we never stop, yeah.
Throw your hands up in the sky, we can go all night.
อืม
A T L S we on the grind, yeah. I'm you me down, you me down, yeah. Do it the way we can play. Going down, going down, mayday,
โอ้ย nice nice
We gon' fire it up, up, up. ขึ้นมาติดในพักพักพัก See you at the top, top, top. Going down, going down, mayday, mayday.
โอ้ย อย่าทำป้าใจสั่นสิลูก
Come from the ground, we go higher. ไม่มีวันดับ as a fire. Atlas, we running the night. Shoot looking up in the sky. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Going down, going down, mayday, mayday.
ใครก็ได้โทรเรียกรถดับเพลิงทีไฟจะลุกแล้ว
We gon' fire it up, up, up. ขึ้นมาติดในพักพักพัก
อื้อหือ
See you at the top, top, top.
พี่เจษผมดำคืออย่างเท่เลยอ่ะ อืม อย่าง fierce อย่างเท่ ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลให้เจที Mayday Mayday แล้วตอนเนี้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวดีงามมากโอเคเรามาต่อกันเลยนะคะกับ stage Mayday Mayday ในงาน Idol Exchange ของวง Atlas โอเคเริ่มดูกันเลย เพื่อเป็นการ ไม่ให้อารมณ์ลดลง โอเค นี่อาจจะต้องเพ่งตาดูนิดนึง เสียงแฟนคือแบบกรี๊ดหนักมาก ให้ชุดขาวล้วนนะ แทบจะสิงหน้าจออยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคน ว่า ฉันควรโฟกัสใครก่อนโอ้โห ยากมาก มิออน
Ready, love you when I'm savage. Boom chain, you know I'm the villain. Baby, fire knows gonna burn. ใครที่อยากจะคว้าเส้นทางที่เราเดินที่อยากจะรู้ว่า
โอ้ไหน
make sure that you learn. Haters gone hate, now that it's my
เออร์วิน
Killing the heat that the flow, baby, mission ไม่มีพัก this ambition ไรทางจะดับร้อนเกินไปที่จะดับ
พี่เจ็ท โอ้ภูมิ อีจู โอ้ โอ้ พ่อเสือ อืม
Making it big, spit rhyme go
มิวอ้อนคืออย่างดุเลยอะ แรปดุ Killing every day. <coughs> ดึงเสื้อดึงเสื้อ อืม แทด จะทำอย่างนี้กับแม่ไม่ได้นะลูก โอ้วิน โหเต้นไฟลุกเลยอ่ะ Mayday Mayday อยากจะเข้าไปจัดผมให้ลูกแทด เต้นไปลุกผมยุ่งเหยิงไปหมดแล้วลูกเอ้ย เพลง Mayday ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย คือโลเลเห็นหนุ่มๆแอทลาสแบบว่าน่ารักน่ารักสดใสพอมาดู Mayday ก็คือเป็นแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชั่นหนุ่ม หนุ่มเทหนุ่ม cool หนุ่มแบบว่าเป็นหนุ่มรุ่นพี่ยังไงอย่างนั้นเลยทุกคน แบบดูไปแล้วก็เอออดเขินไปไม่ได้นะคะ ดีเหมือนกันนะเวลาแบบว่าหนุ่มๆแบบว่าดุดุแล้วก็ fierce fierce แบบนี้นะ เดี๋ยวต้องมารอดูกับ ซิงเกิลหน้านะคะที่กำลังจะถึงนี้รอฟังเพลงรอดู เอ็ม วี เลย ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็ลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย